ขอวิธีเลิกกับแฟนหน่อยครับผมเนี่ยเคยก้มกราบแล้วบอกว่าช่วยออกไปจากชีวิตกูเถอะโอ้โห เชี่ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGกระทู้เด็ดพันทิปปรบมือครับ เปิดรายการกันแบบตึงนิดนึงนะครับผมวันนี้เนี่ยชัยโยคัดนะครับผมกระทู้เด็ดพันทิปมาให้เราดูเนี่ยประมาณห้าหัวข้อซึ่งไอ้ห้าหัวข้อเนี้ยผมมานั่งอ่านๆเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาตรงจิตตรงใจกับท่านผู้ชมหรือบางปัญหาเนี่ยคุณผู้ชมกำลังเจออยู่เพราะฉะนั้นหลายหัวเนี่ยย่อมดีกว่าหัวเดียวคุณผู้ชมช่วยกันคิดช่วยกันหาวิธีแก้ไขกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องขอขอบพระคุณนะครับผมแฟนเพจกระทู้เด็ดพันทิปด้วยนะครับผมชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์แชร์ต่อให้คนที่เราคิดว่ากำลังเจอปัญหานี้อยู่หรือคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกันนะครับ ไปอยากทราบว่าพวกที่ไปนั่งทำงานหรือเอาคอมไปนั่งร้านกาแฟเนี่ยเออเขาทำงานอะไรกันเหรอครับ เชี่ย กูนึกว่ากูสงสัยอยู่คนเดียว <laughs> จริงทุกครั้งที่เดินผ่านหรือทุกครั้งที่แบบมองเห็นนะจะคือผมโง่นะผมไม่ได้ว่าพวกเขานะผมโง่นะแบบ เขาทำอะไรกันวะเพราะบางคนก็เห็นนั่งเล่นเกมไงแล้วเน็ตมันแรงพอเล่นเกมเหรอนึกออกปะ <laughs> อยากทราบงานที่พวกเอาคอมไปนั่งร้านกาแฟเขาทำงานอะไรกันเหรอครับเออพอดีผมเห็นแล้วก็สงสัยอันนี้เจ้าของกระทู้สงสัยกูก็สงสัยเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันแทงหวยค่ะมันต้องอย่างนั้นนะ <laughs> จริงจัง จริงจังหน่อยนี่มันรายการมีสาระเด้อ ทำเท่ฮะ <laughs> นี่ใจคอมจะไร้สาระทุกรายการเลยล่ะ สาระแหน่ฮะ <laughs> เอาดีๆพี่ เอาดีๆผมอยากรู้ เชื่อไหมผมนั่งอ่านเนี่ย แม่งไม่มีสาระเลย <laughs> ทำงานข้างนอกครับอ่าอ่านอ่านได้อันเนี้ยทำงานข้างนอกโอเคโอเคหางานเอ็นกันเนี่ยมึงดูดิ <laughs> ยังปวดหัวว่ะ เทรดหุ้นมั้งเออ นี่แหละ คอมเมนต์คุณภาพ แต่ผมก็คิดแบบนั้นนะคือการที่เอาโน้ตบุ๊กมาเนี่ยอันหนึ่งติว มาแน่ๆแล้วติวติวหนังสือเอ่อหรือช่วยติวให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือพอได้เห็นนะครับใส่ชุดนักเรียนอะไรเงี้ยอ่ะพอเห็นพอเข้าใจได้แต่บางคนคือแบบ เทรดหุ้น เหรอ หรือพี่มาดูหนังวะ <laughs> คือผมเคยเจอคือเอาผ้าห่มมาด้วย อ่ะก็เป็นเรื่องของเขานะเออเขาจะดูที่ไหนเขาจะทำอะไรก็ไม่ได้เกี่ยวกับกูฮะ <laughs> แค่สงสัย คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมใครที่ไปร้านคาเฟ่หรือว่าไปร้านกาแฟเนี่ยเอาโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ไปด้วยเอาไปทำอะไรกันเออเวลาออกไปเดินห้างข้างนอกอ่ะจะทำยังไงให้ผู้ชายรู้ว่าโสดมา สองถึงสาม ปีแล้วอ่ะจีบได้นะ นี่คือปัญหานะ ผมจะบอกคุณให้นะคุณผู้หญิงสาวๆสวยๆเด้อคุณรู้หรือเปล่าครับว่าผู้ชายเดี๋ยวนี้มันหายากแค่ไหนรู้ไหมเนี่ยประชากรหญิงเนี่ยนะครับผมในประเทศไทยเนี่ยมีมากกว่านะคุณอย่าทำไปเล่นเนื้อเล่นตัวนะผมจะบอกคุณเด้อ นี่เขาลง detail ไว้ด้วยนะมองแต่ไม่เข้ามาจีบเปิดหน้ากากแล้วนะ <laughs> คือหมายถึงว่าเปิดแมสแล้วนะ <laughs> เข้ามาจีบได้นะ ที่มาของคำว่าอยากมีผัวจนตัวสั่น <laughs> โอ้โหพี่ พี่ พี่ก็พูดแรงพูดพี่พี่พูดแรงไหมเปล่า ใส่ชุดนอนไม่ได้นอนเดินไปเดินมาทำตาขวางๆใส่ผู้หญิงด้วยกันแต่ทำตาเยิ้มใส่ผู้ชายหันตูดให้หน่อยหรือพยายามเดินเอาตูดเข้าไปปัดปัดถูถูชนชน ตอนทำก็จ้องตาไปด้วยและก็ทำน้ำลายยืดยืดหกหกแล้วว่าน่าจะชัดอยู่นะคะ โทษนะฮะ หิวไม่แดกข้าวเหรอฮะทำแบบนั้น สกรีนเสื้อเลยค่ะของขาดเอ้ยอันนี้น่าสนอันนี้น่าสน น่าสนอันนี้อันนี้ดีนะอันนี้ดีนะ ถ้าใครโสดกำลังอยากจะมีแฟนเนี่ยของขาด แต่งหน้าอ่อนๆแต่งตัวน่ารักน่ารักทำตาเม่อเม่อเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาจีบครับ <laughs> ถามผมหมอ ถ้าโสดออกไปเดินห้างเนี่ยคือคือผมก็ไม่เก่งด้านนี้อะนะไม่ค่อยภาษาอะไรแต่ผมว่าเราอยากได้คนไทยไหนให้เราไปอยู่จุดจุดนั้นบางคนบอกว่าชอบผู้หญิงแบบว่าปาร์ตี้ปาร์ตี้นิดนึงอ่ะก็ต้องไปเจอในสถานที่นั้นๆชอบผู้หญิงที่เอ่อรักต้นไม้ปลูกต้นไม้เราก็ต้องไปอยู่สถานที่นั้นๆนึกนึกออกใช่ไหมครับส่วนเรื่องจะทำยังไงเขาเข้ามาจีบ เชื่อผมว่ายากว่ะนึกออกปะคือ ไอ้ขันจะให้เขาเข้ามาจีบเราเนี่ยยากแต่ถ้าเราเปิดก่อน เดินชน เออโทษนะคะเออพอดีไม่ได้ตั้งใจช่วยเขาเก็บนิดนึงปิมนะคะ <laughs> นึกออกปะนึกออกปะจริตจักการมีนิดนึงอุ๊ย ชอบปลูกต้นไม้เหรอคะ ปิมมาปลูกไม่เก่งเลยอ่ะอาทิตย์ที่แล้วซื้อต้นนี้ไปปลูกตายอยากจะหาคนมาช่วยปลูกจังเลยอ้า จริตจักการคุณต้องมี ไม่ใช่คุณไปดื้อๆอยากปลูกต้นไม้ว่ะเฮ้ยใครจะมาจีบมึงไงชิบหาย <laughs> และนี่สำคัญนะการหาเรื่องชวนคุยเป็นอะไรที่สำคัญมากดูให้ดีว่าเขาชอบอะไรสนใจอะไรเป็นพิเศษชวนเขาคุยเรื่องนั้นอันนี้ใช้ได้กับทุกสถานการณ์นะครับใช้ได้กับทุกสถานการณ์เลยไม่ว่าจะเป็นโลกแห่งความเป็นจริงหรือในโลกออนไลน์ปัดแอปทินดง Tinder เจอกันเอาตรงนี้ไปใช้ได้สืบก่อนว่าเขาชอบอะไรแล้วเราเข้าทางนั้นจีบกูเนี่ยสบายตบกับเมียกูก่อน <laughs> มีแฟนแล้วแต่ไปเที่ยวกับผู้ชายคนอื่นถือว่าเป็นการนอกใจไหมคะเอ๊ะมีคนฝากมาถามนะคะไม่ได้ถามเอง <laughs> พอดีว่ามีคนฝากมาถามอะค่ะว่าการที่มีแฟนอยู่แล้วแต่มีคนชวนไปเที่ยวซึ่งก็เป็นผู้ชายที่มาจีบมาเตาะมาเจาะมาแจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเออมันดูว่าเป็นการแบบ นอกใจไหมอะ <laughs> ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะคุณมึงนั่นแหละค่ะที่ถาม แหม <laughs> จริงฮะ กูว่ามึงนั่นแหละฮะที่ถามอะ มองกลับกันน่ะ แล้วคิดเอาขอให้ผัวจับได้เถอะสาธุ แรงนะ แรงนะ คิดจะเลวก็กล้าๆหน่อย <laughs> แรงแรงแรงมากมีคนฝากถามเท่ากับ นั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่ผมนั่งไล่อ่านคอมเมนต์เนี่ยมีแต่คนแบบแหมแหม อ่ะผมผมอ่ะผมผมนะอ่ะผมเองนะมีแฟนแล้วแต่ไปเที่ยวกับผู้ชายคนอื่นถือว่าเป็นการนอกใจไหมอ่ะเป็นเวผมเลยชอบคอมเมนต์หนึ่งเมื่อกี้ที่บอกว่าลองคิดกลับกันจำได้ไหมเวลามีคนมาปรึกษาผมหรือว่ามีคนถามผมเรื่องความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะผมมักจะตอบก่อนไปว่าและถ้าเป็นฝ่ายเราที่โดนกระทำล่ะเหมือนกันครับคิดสลับกันเลยถ้าแฟนคุณเป็นคนกระทำล่ะไปเที่ยวกับผู้หญิงคนอื่นไปมีความสุขกับผู้หญิงคนอื่นคุณคิดว่าเขานอกใจคุณไหมอะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยอันดับแรกให้คิดเลยคิดมุมเขามุมเราใจเขาใจเรานั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดจินตนาการถ้าเขาทำใส่เราแบบนี้มั่ง เฮียกูรับไม่ได้ว่ะกูกูกูไม่โอเคเออเขาก็ไม่โอเคแต่ถ้ามึงรับได้เขาก็แค่ไปเที่ยวกันนี่เขาไม่ได้นอกใจ เขาก็คงจะคิดแบบนั้นละมั้งใจเขาใจเรานะครับผมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดผมจะไม่บอกว่าใครผิดหรือใครถูกไม่ไปตัดสินครับคุณคิดแบบหนึ่งผมคิดแบบหนึ่งต่อให้ผมเอาเหตุผลล้านข้อมาทุ่มใส่คุณปึ้งมึงผิดมึงไม่ควรทำแต่คุณบอกว่าเฮ้ยก็ไม่ได้นอกใจนี่แค่ไปเที่ยวเฉยๆก็เท่านั้นนะครับโดนตัดเพื่อนเพราะไม่ยอมลงทุนตามคำชวนสภาพ <laughs> สภาพโอ้โห เอออันนี้ต้องเข้ามาอ่านเลยอ่ะควรจะคุยกับเพื่อนยังไงดีครับเพื่อนเนี่ยชวนไปลงทุนแล้วผมดูยังไงมันก็แชร์ลูกโซ่หลอกลวงอะครับเพื่อนบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องมาคุยกับกูเลยอุตส่าห์หาทางทำมาหากินมาให้และไม่ยอมฟังที่ผมพูดเลยรู้สึกเสียดายความสัมพันธ์เป็นสิบปีที่ผ่านมา ผมว่าปัญหานี้คนเจอกันเยอะเพราะว่าผมก็มีเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยเหมือนกันปิม ดังใหญ่นะมึงเป็นยูทูบเบอร์ไม่เหมือนเดิมแล้วผมโคตรเกลียดคำนี้เลยเกลียดมากกูเหมือนเดิมกูยังเป็นพระกวุฒิคนเดิม แต่ คนรอบตัวผมมาแม่งชอบมองผมเปลี่ยนไปก็ไม่รู้เป็นอะไรพูดแล้วโมโห <laughs> ผมเหมือนเดิมโทรหาผมรับสายเฮ้ยว่าไงมึงกินข้าวไหมเจอกันไหมผมยังเหมือนเดิมเว้ยมึงไม่เหมือนเดิมแล้ว ดังแล้วมีเงินแล้วมึงลืมกูหมดแล้วเกลียดคำพวกนี้มากเฮ้ยปิมมึงมา ลงทุนที่กูปะวะเชี่ยกูได้แม่งกำไรอาทิตย์ละหมื่นเลยนะเว้ยโอ้โห เฮ้ย มันมันดูไม่ค่อยโอเคเออมึงไม่เหมือนเดิมนี่มึงไม่เหมือนเดิมแล้วเออกูผิดอีกไอ้ <laughs> เพื่อนแบบเนี้ยตัดไปได้เลยถือว่าเป็นบุญของเราครับที่จริงควรยินดีด้วยซ้ำนะฮะ เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเจอเพื่อนที่นำทางไปสู่หายนะเช่นนี้เลิกคบได้เนี่ยถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตนะฮะอย่าไปเสียดายความสัมพันธ์เลย อันนี้ก็แรงครับเพื่อนแบบเนี้ยจะตัดไปก็ตัดไปสิตัดไปเลยยิ่งดีไม่ต้องมายุ่งอีกตอนเด็กเขาเคยสนิทกับท่านไหมเคยเห็นท่านเป็นเพื่อนจริงๆบ้างหรือเปล่าพอโตมาก็ปฏิสนิทกับท่านเพื่อจะชักชวนไปลงทุนหรือไม่ก็หวังผลประโยชน์ของตัวท่านในสังคมมันมีเพื่อนประเภทนี้อยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ชอบชอบถ้าคุณไปลงตามคำชวนเพื่อนจะได้ค่าแนะนำถ้าคุณไม่ไปเขาก็ไม่ได้ค่าแนะนำเขาเห็นแก่ตัวค่ะตัดได้ตัดไปเลยไม่ต้องเสียดายความสัมพันธ์ถ้าแพ้แตกเป็นแชร์ลูกโซ่ยิ่งมองหน้ากันไม่ติดเคยเจอเหมือนกันค่ะรุ่นพี่ที่ทำงานมาชวนลงทุนหลักแสนสุดท้ายแพ้แตกหายหัวไปเลยไม่เคยแม้แต่จะทักมาถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะปฏิเสธตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ อันนี้จริงนะ อันนี้จริงพูดด้วยความเป็นห่วงทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหธุรกิจเครือข่ายหรือว่าอะไรก็ไม่รู้มันเยอะไปหมดเลยแม่งรวยกันข้ามคืนวันนึงเป็นสิบล้านกูก็งงเหมือนกันลงทุนหลักหมื่นได้กำไรเป็นล้านเนี่ยโอ้โห มึงขายอะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นถามตัวเองก่อนอันดับแรกนะอย่างที่ผมบอกครับผมไม่ชี้ว่าใครผิดหรือใครถูกถามตัวเองก่อนเฮ้ยธุรกิจแนวนี้ถนัดไหมชอบหรือเปล่าแต่ถ้ารู้สึกแล้วว่าเฮ้ยกูดูข่าวมาเยอะว่ายูทูบเบอร์คนนั้นก็เตือนดาราคนนี้ก็โดนโกง ไม่เอาดีกว่าวะปฏิเสธเลยปฏิเสธแบบใจแข็งเฮ้ยมึง กูไม่สะดวกว่ะช่วงนี้กูกูใช้เงินด้วยอะมึงเอออ้างไปเลยถ้ากลัวจะเสียความสัมพันธ์ผมบอกเลยว่ามันเสียความสัมพันธ์ตั้งแต่มาทักมาหาเราแล้วฮะโอเคใจเขาอาจจะหวังดีแหละอาจจะหวังดีเฮ้ยเราทำแล้วได้เงินเราอยากจะให้เพื่อนได้เงินบ้างแต่มึงมาชวนกูมึงต้องได้อะไรสิ ถูกไหม ถูกปะ มึงต้องได้อะไรสิมึงต้องได้อะไรจากกูสิไม่มากก็น้อยมึงต้องได้แน่ๆเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเราไม่ชอบถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งไม่โอเคปฏิเสธไปเลยครั้งแรกมันจะลำบากใจการปฏิเสธอะทุกอย่างในโลกใบนี้ครั้งแรกจะลำบากใจแต่ครั้งต่อไปแม่งง่ายเลย ผมเคยปฏิเสธคนยืมเงินเล่าให้ฟังไหมทักมาเพื่อนผมแม่งร้อยวันพันปีไม่เคยทักมาหาผมเลยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ประถมอะร้อยวันพันปีไม่เคยคุยกันเลยทักมาเฮ้ยปิมเป็นไงบ้างเพื่อนสบายดีบ้าหูดังใหญ่ลูกกูชอบดูมึงมากจะเปิดด้วยคำประเภทเนี้ยผมก็เหมือนเดิมเฮ้ยมึงเป็นไงบ้างสบายดีคิดถึงว่าเป็นไงบ้างลูกมึงกี่ขวบแล้วคุยไปคุยมาเฮ้ยลูกกูแม่งไม่ค่อยสบายว่ะ ว่าจะยืมมึงสักห้าพันโอ้โห ร้อยวันพันปีแม่งไม่เคยคุยกับผมเลยนะผมปฏิเสธวันนั้นปฏิเสธว่าอะไรรู้ไหมกูมีนะเว้ยแต่กูให้ไม่ได้ว่ะกูกับมึงไม่ได้สนิทกันอะและทุกวันนี้กูก็ไม่เคยเห็นหน้ามึงว่ะโทษทีผมพิมพ์อย่างนี้เลยผมพิมพ์ไปอย่างนี้เลยแม่งอ่านแล้วก็บล็อกเฟซผมไปเลยนั่นคือสิ่งที่ผมเจอทำให้ผมรู้สึกว่าเชี่ยกูกล้าปฏิเสธคนแล้วทั้งที่ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยกล้าปฏิเสธการยืมเงินเลยเหมือนกันถ้าเราปฏิเสธไปเขาเลิกคบเราเป็นเพื่อนช่างแม่ง คนคนเดียวคนชี้เชี่ยเอาตีนเขี่ยก็เจอครับน้องๆขอวิธีเลิกกับแฟนหน่อยครับผมเนี่ยเคยก้มกราบแล้วบอกว่าช่วยออกไปจากชีวิตกูเถอะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยไม่รับผิดชอบพอไม่รักกันแล้วก็ไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอผมทำยังไงก็ไม่ไปครับโอ้โห เชี่ย ทำไงอะ คือผู้ชายมันมีคำว่าแบบฟันแล้วทิ้งอยู่แล้วอะมันมันตอกหน้ามันทับหัวเราในสังคมนี้อยู่แล้วอะถ้าเราจะเลิกกับใครสักคนนึงอะผู้ชายมันนึกออกป่ะถ้าอยู่ๆแบบเธอเราเราเราเลิกกันเถอะเราว่าคบกันไปก็ไม่มีอะไรดีมึงนะตัวเมียมึงได้กูแล้วมึงก็ทิ้ง ฮะกูจะประจานมึง <laughs> ไอ้เหี้ยทำไงอะ <laughs> เป็นอย่างนี้จริงๆนะ เดินเข้าร้านทองครับพี่ชายขอดูสักเส้นจากนั้นรวบแล้ววิ่งแค่นี้คุณก็ไม่ได้เจอมันอีกแล้ว <laughs> มันไม่คุ้มมันไม่คุ้มพี่ติดคุกกับมันไม่คุ้มอยู่แล้วเหรอเออลองหาผัวดูนะคะเดี๋ยวเมียคุณก็เลิกเอง โหดมากโหดมากก็เดินออกมาจากชีวิตเขาง่ายๆค่ะอย่าไปดราม่ากราบนั่นกราบนี่ค่ะเดินออกมาเฉยๆทิ้งเขาไว้ตรงนั้นนะคะจบๆไปโอ้โหพี่ มันไม่ง่ายดิพี่ <laughs> มันมันไม่ง่ายดิพี่มันจะไม่จบแค่นั้นดิครับพี่โอ้โหนี่พูดจากใจจริงเลยนะเราเคยทำบุญนะกรวดน้ำให้เขาค่ะแล้วบอกขอให้หมดเวรหมดกรรมกันแล้วก็ได้ผลจริงๆด้วยโอ้โหแม่งไปทางไสยศาสตร์เลย <laughs> จริงเหรอเราต้องทำกันขนาดนั้นเลยเหรอนี่จริงปะเนี่ยจะอยู่หรือว่าจะไปมันอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่ขาโอ้โห โอ้เช็ดแค่โคตรคมโคตรคมโอ้โห โคตรคมชอบชอบ เชื่อเรื่องนี้ผมไม่รู้จริงว่ะผมเคยอยู่ในเหตุการณ์ประมาณเนี้ยแม่ผม ทนไม่ไหวกับผัวใหม่ก็คือพ่อไอ้จำพ่อน้องผมทนไม่ไหวแล้วไล่ก็ไม่ไปกลับบ้านทุกวันแม่ผมไล่ออกไปออกไปจากชีวิตกูออกไปมึงไม่ต้องกลับมาแล้วออกไปไล่ไม่ไป เปิดอกคุยกันเฮ้ยเอาไงกูไม่ไหวกับมึงแล้วมึงออกไปจากชีวิตกูออกไปจากชีวิตลูกกูเถอะไปเถอะสรุปของเงินสามหมื่นแม่ผมให้ไปสามหมื่นแม่ออกไปจากชีวิตแม่ผมเลยนี่เรื่องจริงฮะลองคุยด้วยเงินดูฮะอันนี้ผมไม่ได้แบบว่าใครนะลองคุยด้วยเงินดูถ้าเรารู้สึกว่าทั้งหมดแม่งแบบไม่ไหวแล้วอะทำยังไงแม่งก็ไม่จบอะ ครับคุยเรื่องเงินเลยจริงอย่าอย่าโลกสวยกันมันต้องมีอะไรดิทำไมถึงแบบไม่ไปอะคุยเรื่องเงิน เออ ไปแยกย้ายกันเถอะ <laughs> จริงจริงอันนี้จริงจากใจเลยจากแม่ผมเลยเนี่ย อ่ะหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะเล็กๆน้อยๆแต่ถ้ามันไร้สาระไปก็ขอโทษด้วยแล้วกันเจอกันนะ